ค่ะ FC ทุกคนนะคะ พอดีไปร้านเสริมสวยมา เขาบอกว่าทรงนี้สวยก็เลยทำ เขาบอกทรงนี้สวยค่ะ น่ารักด้วย อุ้ยแป้งหมดกระป๋องแล้วยังเนาะ เออนะ พอดีช่วงนี้แบบ โอ้โห เหงื่อมันออกค่ะ FC
ค่ะ
เหงื่อมันออกนะคะ
ค่ะ
ก็เลยต้องทาแป้งเยอะหน่อย
ค่ะ เฮ็ดโรงทานก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะไปวัดนี่แหละศรีสำราญอยู่จำปาดงใกล้ๆเฮานี่เคยไปทุกปีนั่นแหละค่ะ ค่ะ
งามค่ะ มีเวลาแต่งตัว FC สวยสวย
ค่ะค่ะ
<laughs> สวยแก้มแดงไหม แก้มต้องแดงด้วยเนาะ แก้มเป็นสีชมพูดีกว่าท่านผู้ชม
ค่ะ
แก้มเป็นสีชมพูเนาะ เออ
ต้นหยังคะต้นหยัง
โอ้ย
อ๋อ
สวยแล้วค่ะ
ต้นอยู่วัดต้นอยู่วัดค่ะ
นี่ ดีไซน์ไลฟ์สไตล์
ค่ะ
อุ้ยเหมือนไปตัดผม อุ้ยไปตัดผมเด็กไหม ตัดผมแบบนี้ดีไหม อุ้ยเหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะ เอ้ยน่ารัก น่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ
เอาไงว่าแต่ว่าเห็นแบบว่า
เออ
แบบทาปาก มากรีดลั่นกลางวงข้าว
มาส่งเจ้าได้
สำนีล่า
นี ละ
เอ้ยอย่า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 
พอแล้วนะห้ามเกินกว่านี้นะเดี๋ยวติด
เดี๋ยวดูปากก่อน
แบ่งลิขสิทธิ์
ปลายฟ้า
พอ
โอ้ย หมดแต่ลงคลิป
ฮะ
เออ
หมดแต่ลงคลิปย่าโอ
อ้าวไม่ได้ถ่ายอยู่เหรอ้
ย
คุยยังไม่จบอยู่บอกกดให้เด้อกดให้เด้อยังไม่
โอ้ยคุยโทรศัพท์
ยังคุณแม่
จบเลยบอก
ไม่ได้คุยโทรศัพท์ 2 ชั่วโมงแล้วคุณผู้ชม
เพิ่นให้เฮ็ดไอ้นั้น คุยกับคุณแม่เฮชเฮชเฮช
มากินเมนูกับข้าว3
บอก
อย่างอยากรู้ว่าเมนูอะไร
เจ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 
ไม่จะบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าเมนูอะไรบ้างต้องไปดูคลิปที่แล้วนะครับผม คลิปนี้ไม่บอกแล้วนะฮะอุ้ย อันนี้น้ำค่อยไม่มีฉลากเด้อ
เอ้ยเพื่อน
ไม่ปนกันเด้อน้ำค่อยไม่มีฉลาก
เพื่อน
กลัวนอน
เขาสวยไหม
กลัวนอนไหล
เอ้าโอ้โห
กินข้าวตอน 10:30 คุณผู้ชมเอ้ยกว่าจะได้กินข้าวลำบากไม่ใช่น้อย
โอ้โหดู
ยังไงก็ช่วยดูคลิปให้แน่เด้อ
เป็น YouTube แน่นอน
ก็เช้ากับเที่ยง
คนพูดอย่างนี้ไม่เห็นทำได้สักวันเลย พูดให้ตัวเองดูดี ว่าเช้ากับเที่ยง
ซาลาเปาค่ะ นึ่งค่ะเจ
อ๋อ
ไส้อะไรอ่ะทำไมมันดูเหมือนหมูสับเลยอ่ะ
ใส่ผัก
ซาลาเปาไส้ผัก
ซื้อที่ไหน
จ้ะใส่ผักเซเว่นไงเดี๋ยวนี้ก็มี ตั้งนานแล้ว
อืม กินหน่อยปลาหมึกตัวนี้นะ
อืม
ป้าไทยบ้านเหลือไว้ให้
ซาลาเปาค่ะแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป
อืม
ก็นี่ค่ะ
บาสน้ำพริกกะปิ
<laughs>
แซ่บหลาย
เพสอร่อยแต่ว่ามันเพส
อ้าวเหรอ
แซ่บเลย
อ้าวมันคือขี้หนูไง
อืมกลิ่นขึ้นจมูกเลยเนี่ย
พริกขี้หนู
อืม
อือหือ
ปุ๊นั่นแหละ
อือหือ
ไม่ยั้งมือควักเอาควักเอา
ซองยุบมือเนาะ
แม่ โทรศัพท์อยู่ในมือตัวเองยังหาโทรศัพท์ว่าจะมาถ่ายสดดูพี่น้องเอ้ยคอย
นั่น
เสือตบด้วยฝ่ามือหน่อยเสือ
ไม่ต้องตบคนคนนี้
เอาย่างไก่เลย
อะไรปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึก
แก้ปัญหาง่ายๆ
เดินปลาหมึกย่างเลย
ปลาหมึก
เธอหน่อยยาก
เหมือนใครรู้ไหม
ใครวะ
เธอหน่อยยากกับเงี้ยวยอดดอง
เหมือนใคร
อีเมย
เหรอ
เหมือนอีเมยเลย
ยี่เหมยเหรอแบบนั้นเหรอ
เหมือนอีเมยอ่ะ
อ๋อ
ถ้ากินเหล้าก็ดีเหมือนกับ
อ้าวบอกแม่เพิ่นกินข้าวก่อน
อะไรนะ เหมือนอะไรนะชื่ออะไรนะที่
ลำยองเหรอ
ลำยอง ไอ้นี้ลำเยิง
อ่ะใช่ไหมคุณลำเยิง <laughs> คุณลำเยิง
อืม
ไปก่อนนะคุณลำเยิงจะไปลงคลิปลงสด
ผัดแจกันสวยสวัสดีค่ะ
อืม
เมนูนี้
อ้าวคุณแม่1 ชั่วโมงแล้ว โอ้ตั้งแต่เราลงคลิปยังไม่เสร็จนะ
พอดีเลยอ่ะ
อืมอร่อยจังเลย
อร่อย
กินกับแตง
อืม
ไปหาเรื่อง
อะไรอร่อย
ครึ่งหนึ่งไว้กินอีกกินแค่ครึ่งเดียวอิ่มแล้ว
น้ำพริกกะปิ แอนบอกสิน้ำพริกกะปิอร่อย
อืมกินแตงนะ
แตงเขาเพิ่งมาจากสวน
อืม
เขาเพิ่งดิบ
บวบเขาก็เพิ่งเก็บมา
โอ้อืมอืม
อุดหนุนชาวบ้าน
อืม อันนี้ไว้ ครึ่งไว้อีกนะเพราะอิ่มแล้วไม่อยาก สวยมาก
ผู้ใช้เวลาทำคลิปหน้าปกด้วยโหมดด้วยประมาณอะไร กี่ชั่วโมงถึงประมาณ20 นาที
ไม่ถึงหรอก
ประมาณ 20 นาที
ไม่ถึง เชี่ยวชาญกันหมดแล้วตอนนี้
ฮะ
ระดับ professional หมดแล้ว อัพคลิปปุ๊บทำปกนะทำปกเสร็จปุ๊บดูซิ
อืม
ปล่อยปั๊บ
ผ่าน
ปล่อยปุ๊บใส่
อนุมัติหรือยัง
ใส่ผ้ามาปกเลย
คลิปนี้ไม่น่าจะทันตอน11 โมง
ทัน
ทันอะไรเหลืออีก30
จะกินอะไรนานจัง
นาที
เออทำไมยังไม่ทันจะกินไปถึง11โมงเลยเหรอ
นี่มีอะไรกินบ้างน้ำพริกกะปิ
บอกว่าให้ไปดูคลิปที่แล้ว
ชะอมทอดของเรา ผัดบวบบ้านใส่หมูปลาหมึกทอด ของแห้งนะคะจากมนโอมโฮมซับบริษัทสั่งได้ค่ะนะคะแพ็คละ199 บาท ปลาร้านัวยังเมนูยังไม่มีตำนะทุกคน อ่ะ
กลางเดือน ใครดูคลิปนี้ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ๆ
วันนี้ขอให้โชค
16 นาฬิกามีเฮแน่นอน
ข่าวดี
เอาดีมาอีกแล้วฮะ มีผู้ใหญ่ใจดีโทรมา1 ชั่วโมง
ข่าวดี ผู้ใหญ่ใจดี ร่วมบุญโรงทานก๋วยเตี๋ยว 2,000
โอ้ย
แม่สำราญ
มานั่งมานั่ง
1,000 แม่เพชรสมรชัยพร 1,000
เพชรสมร 1,000
ข่าวดีกลางวงข้าวฮะ
ข่าวดีนะคะข่าวดีนะคะโทรมาสายด่วนเมื่อกี้นี่ค่ะ
ไปร้านมานั่งตรงนี้
มานั่งนี่
ลาไปนั่งนู่นแล้วจะได้เห็น
นี่ไงข้าวนี่ไง
ข้าวก็ช่วยมาตัก
ข้าวข้าวข้าว
โอ้ดอกไม้สวยด้วยนะ
อันหน้าพี่เลยพี่แอนปุ๊เสือ อ๋อ ผัดบวบอร่อยมาก
อร่อย
ไม่รู้ใครผัด
แม่
รู้สึกว่าเขากินแต่บวบฮะหมูก็ไม่ค่อยกินฮะหมูก็ยังอยู่ฮะ
ย่าดิตักแต่บัวไปหมูไปให้คนผู้เฒ่า
เน้นผัก
โอ้ไว้ให้ผู้เฒ่ากินบ่
เข้าไปเยอะใส่หอมเยอะ
จะไม่ได้ก็กินหมดแล้วบวบไม่ได้ชอบ
เอาไปคนเยอะจะกิน
เออไม่ได้ชอบ
เรากินไหนผัดไหน
สงสัยจะได้กินข้าวเท่าไหร่นะ4 เวลาหรือเปล่า
มามา
กินเลยกินเลย
เอาจานมา
เอาจานข้าวไว้เถอะ โอ้ย
เข้าทาง
หมอเขาอยู่คอยอยู่ทางพี่
พ่อก็ถือไป
เห็นบ่หมอเขาน่ะ
อ้อมไป
บุญน้ำพริกกะปิอร่อยมากเลยอ่ะ
บ่กินบ่หมอ เขา
เอาไว้เย็นเอาใส่ตู้ไว้
กินกับ
นุ่มๆหอมๆ
ผักสดผักนึ่ง
ไม่ ขนาดเรากินเจนะเราแบบมันกลิ่นมันเข้าจมูกมันเหมือนอร่อยมากเลยนะมันมีกลิ่นแบบเหมือนเปรี้ยวๆด้วย
อืม
มามามานี่
ไหม เปรี้ยวๆอย่างเงี้ย
มันพอดี
แอน
ของมะนาวเงี้ย
กลมกล่อม
ข้าวแอนข้าว นี่ค่อยหุงว่าหุงข้าวใหม่พอดีพอดีเลยคนเดียว
นะเปา กินเปาไปครึ่งหนึ่งหมดแล้ว
ของหนูยังไม่ได้คิดพันเลย500
อิ่มแล้ว
ความจริงข้าวก็
ของหนูได้500ตรงไหม
อะไรนะ ข้าวเหนียว2 ปั้นปลาหมึก2 ตัวไปแล้วตอนเช้ากินยาเรียบร้อย
อืม
อันนี้ก็คือข้าวเที่ยงอ่ะ
เออ
อืม
จักแล้วหิวย่ำเลิกก็กินย่ำนั่นละ อันนี้ข้าวเที่ยง
นั่งอ้า นั่งแบบนี้จนกว่าจะกินข้าวเสร็จ
เหรอทำไมล่ะ
น้ำพริกกะปิอร่อยมาก ติดใจเลย
แต่ว่า แบบน้อยเห็นยังไงจ้ะ
นะคะ FC ก็
อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนานโรงทาน วัดศรีสำราญ คุณแม่สำราญกับคุณแม่เพชรสมรนะคะ ขอบคุณค่ะ
คนละ1,000
อร่อยมากเลย